สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเข็มกลัดหัวตุ๊กตากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดที่เรา เย็บติดแบบง่ายๆแบบนี้นะคะสำหรับชิ้นส่วนในการถักนะคะ เราก็จะถักแค่2แบบด้วยกันก็คือแบบส่วนหัวแล้วก็ของหูกระต่ายนะคะแล้วซึ่งเราจะทำ2ชิ้นนะคะ วิธีการถักก็เริ่มต้นในการถักแบบก้นหอยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือถักวงกลมนั่นเองนะคะ ทำไป จนได้ในรูปแบบออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยกัน 6x นะคะ ในแถวที่1เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันค่ะ ขดไหมเป็นวงกลมนะคะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถักโซ่1ครั้งนะคะ แล้วเราก็จะทำแถวที่1 6x แถวที่2 6v นะคะ เราจะเพิ่มขนาดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราได้6นะคะ เราก็จะดึงเข้ามาชิดแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะถักแถวที่2นะคะ ในการแทงลงไปที่ช่องที่1นะคะ เราจะถัก V นะคะ ก็คือ2ครั้งใน1ช่องนะคะ เราจะทำทั้งหมด6ช่องด้วยกันค่ะ ต่อไปแถวที่3นะคะ แถวที่3เราจะทำ x v ก็คือช่องที่1 1ครั้ง ช่องที่2 2ครั้งนะคะ เราจะทำ x v ทั้งหมด6ช่องด้วยกันนะคะ ก็คือช่องที่1 1ครั้ง ช่องที่2 2ครั้งนะคะ นี่เราก็ได้ทั้งหมด3แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่4ก็จะทำ x x v นะคะ ก็คือช่องที่1 1ครั้ง ช่องที่2 1ครั้ง ช่องที่3 2ครั้งนะคะ x x v แบบนี้เราจะทำทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะคะ ช่องที่1 1ครั้งนะคะ ช่องที่2 1ครั้ง ช่องที่3 2ครั้ง แบบนี้นะคะ ทั้งหมด6ครั้งด้วยกัน นี่เราได้ทั้งหมด4แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่5ก็จะเป็น x x x v นะคะ ก็คือ 3 x v นั่นเอง ก็คือช่องละ1ครั้ง3ช่อง ช่องละ2ครั้ง1ช่อง ก็คือ1 1 1 2 นะคะ เราจะทำทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เราได้5แถวแล้วนะคะ ก็คือ5แถวส่วน ตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 หลังจากนั้นเราก็จะถักเป็นเส้นตรงขึ้นมานะคะ เราจะถักเป็น ที่ไม่ต้องเพิ่มจำนวนนะคะ เราจะถักรอบไปเลยนะคะ ทั้งหมด4แถวด้วยกันนะคะ ก็คือแถวที่ 6 7 8 9 นะคะ เราก็จะถักรอบไปเลยนะคะ แถวหนึ่งก็จะถัก x อยู่ 30 ครั้งนะคะ เราจะถักทั้งหมด 4 แถว ค่ะ เมื่อเราได้ครบทั้งหมด 4 แถวแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะมีการลดรูปลงไปประมาณ 3 แถวนะคะ อันนี้นะคะ นี่เราก็จะได้ออกมาแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เราจะโค้งลงไปนิดหน่อยนะคะ ก็คือจะประมาณ 3 แถวด้วยกันนะคะ ที่เรา ลดรูปลงไปนะคะ เราก็ จะ ทำแบบนี้นะคะ อันนี้ไว้ตรงกลาง เหมือนกับตัวที่เราจบแถวสุดท้ายเนี่ยไว้ตรงกลางตรงนี้นะคะ ถ้าคนที่ไม่ถนัดนะคะ ในการดูก็จะใช้วิธีการมาร์กไว้นะคะ โดยการกัดเข็มกัดหรือว่า เอาไหมพรมมากัดไปตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่แหละเราก็จะทำไปจนถึงมุมนี้นะคะ นี่จะทำไปประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 ครั้งด้วยกันนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราจะข้าม1ช่องนะคะ มาถักลงในช่องถัดไป นี่เว้นไป1ช่องนะคะ แล้วก็มาถักลงในช่องถัดไป แบบนี้นะคะ นี่ก็คือการลดรูปนะคะ เดี๋ยวมันก็จะออกมาแบบ เดี๋ยวมันจะโค้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เราจะทำประมาณ3แถว หลังจากนั้นเราก็ถักไปอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เราก็ให้ส่วนที่เราพับตรงนี้นะคะ ไว้ด้านข้าง แล้วเราก็ ถักต่อไปอีก ให้ถึงมุมตรงนี้นะคะ เมื่อถึงตรงนี้แล้วเราก็ เว้น1ช่องมาถักลงในช่องถัดไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือแถวที่1ที่เราลดรูปแล้วนะคะ ถักมาถึงตรงนี้ก็เป็น1แถว หลังจากนั้นแถวต่อไปเราก็จะถัก พอมาถึงตรงนี้เราก็จะลดรูปอีกนะคะ นี่นะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้เราจะลดรูปตรงนี้นะคะ ก่อนถึงตรงนี้1ช่อง แล้วก็เว้น1ช่องนะคะ มาถักลงในช่องถัดไปช่องนี้ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักต่อไปนะคะ ไปลดรูปของ อีกฝั่งหนึ่ง นี่จะสังเกตเห็นว่ามันจะโค้งขึ้นมาแล้วนะคะ โค้งเข้ามาข้างใน เราก็ถักมาแล้วก็ลดรูปด้านนี้อีก1ครั้งนะคะ ก็เป็นแถวที่2แล้วนะคะ ต่อไปก็ทำแถวที่3แถวสุดท้ายนะคะ มันก็จะออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เรา นี่นะคะ หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็น ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะบีบ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะได้ส่วนของหัวตุ๊กตานะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักในส่วนของหูนะคะ ซึ่งเราก็จะถักขึ้นไปในรูปแบบลักษณะแบบนี้ มีวิธีการถักแบบเดียวกันนะคะ แต่ว่าเราจะขึ้นต้นด้วย 5x ด้วยกันนะคะ เราก็คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ เกี่ยวไหม ดึงขึ้นมา นะคะ หลังจากนั้นช่องที่แถวที่1เราจะทำทั้งหมด5ครั้งด้วยกันนะคะ ถัก x ทั้งหมด5ครั้งนะคะ นี่คือครั้งที่1ที่2นี่นะคะ เมื่อได้แถวที่1แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเกี่ยวไหมตรงนี้นะคะ เกี่ยวตรงโซ่ตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมดึงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปถักโซ่1ครั้งนะคะ แถวที่2เราจะถัก V V ก็คือช่องละ2ครั้ง เราจะทำทั้งหมด5ครั้งด้วยกันนะคะ ช่องที่1 2ครั้งนะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ถักโซ่1ครั้ง เราก็จะถักแถวที่3นะคะ แถวที่3เราก็จะถัก x x ก็คือไม่ต้องเพิ่มจำนวนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือถักไปเลย แถวนี้เราก็จะได้ 10x ด้วยกันนะคะ ก็คือช่องที่1 1ครั้ง นี่ก็คือ 1x นะคะ ช่องที่2 1ครั้ง 2x นะคะ เราก็ทำไปทั้งแถวเลยนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 10x ด้วยกันใน1แถว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะถักขึ้นไปนะคะ เราจะทำประมาณ ถ้าเราอยากได้หูยาวเราก็ถักยาว เราอยากได้หูที่สั้นกว่านี้เราก็ถักสั้นกว่านี้นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 9 แถวนะคะ ก็จะได้ ขนาดประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นที่เราได้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเย็บกันนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ จะใช้ ใยโพลีเอสเตอร์นี้นะคะ ใส่เข้าไปนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้มัน นูนเยอะๆก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆใส่ไปสักเล็กน้อย ไม่ให้มันดูแบนเกินไปก็พอแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เย็บนะคะ อันนี้เราจะ ใช้หูตุ๊กตาในการเย็บเลยนะคะ หรือใครจะเย็บส่วนนี้ให้มันติดกันก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยนำหูตุ๊กตามาเย็บนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะเย็บติดกันไปเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเย็บ ติดกันนะคะ แล้วก็เก็บความเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เย็บทั้งสองข้างแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำมาตกแต่งใบหน้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนด้านหลังเราก็จะเย็บเข็มกลัดติดนะคะ เราก็จะได้เข็มกลัดตุ๊กตา หัวตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ไงสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยค่ะ